ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเมย์นะคะ วันนี้เนี่ย ตามชื่อคลิปเลยนะคะ เราจะมาแกะเห่อแกะของที่เพิ่งช้อปปิ้งมานะคะ ก็เป็นพวกแบบว่ากิ๊บติดผมต่างหูกรุบกริบนะคะ ก็คือมี 2 ถุงด้วยกันนะคะ อันนี้จากร้านแรกเป็นร้านแบบว่าถูกๆหน่อยชิ้นละ 25 บาท 30 40 นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบอีกเกรดหนึ่งขึ้นมาแบบหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจากของถูกกรุบกริบกันก่อนดีกว่านะคะ มาดูที่กิ๊บติดผมนะคะ ช่วงนี้เห็นเขาฮิตกันแบบที่เป็นมุกๆแบบนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ไปเจอมันถูกดี 30-40 บาทก็เลยซื้อมานะคะ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดติด เดี๋ยวลองติดให้ดูนะ คือถ้าเกิดว่าเราติดด้านนี้ใช่ปะ ไอ้ด้านตรงเนี้ยมันโผล่มาแล้วมันจะไม่ค่อยสวยเว้ย มันก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราแบบทำผมแบบ ทัดหูแบบนี้นะ แล้วแบบเรียบๆเก๋ๆใช่ปะเราติดจากด้านหลัง อย่างเงี้ย น่าจะน่ารักกว่า แล้วประเด็นคือกิ๊บแบบเนี้ย ช่องตรงเนี้ยมันจะอ้าใช่ปะแล้วด้วยความที่ทางเรานั้นผมด้านหน้าก็บางเว้ย <laughs> มันก็เลยจะแบบว่า ติดแล้วแบบว่าค่อยๆไหลลงมา เพราะฉะนั้นอาจจะต้องยีผมอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันก็เป็นแบบว่าเทรนด์ช่วงนี้ที่แบบว่าเขากำลังฮิตๆกันใช่ปะที่แบบว่าติดกิ๊บตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองซื้อมา mix and match ดูนะคะ ก็น่ารักดี อันนี้ตัวละ 30-40 บาทนะคะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ที่เป็นยาวๆนะคะ เดี๋ยวลองติดให้ดู แบบนี้ ส่วนอันนี้ ใหญ่หน่อย แบบนี้ มันก็จะเป็นคนแบบว่าเยอะๆหน่อยนะคะ <laughs> แต่มันน่ารักนะ เห็นแบบว่าดาราที่เขาแบบติดกันอะจริงๆเราอาจจะต้องเลือกนะคะ ว่าจะเอาอันแบบสี่เหลี่ยมอันเล็กๆ หรือว่าจะเอาอันยาวนะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็ไปจัดทรงผมให้แบบว่าน่ารักเห็นปะ อันเนี้ยพอตัวใหญ่อะมันไม่อยู่เว้ย คือผมมันบาง ผมไม่หนา อาจจะต้องเอาไปติดอย่างอื่นแทน แต่ว่าไม่ว่าไอตัวสี่เหลี่ยมอันนี้มันน่ารักดี แบบนี้เห็นปะ ก็น่ารักดีนะ เก๋ๆ 30 บาทนะคะ ก็งานก็ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันนะคะ ติดไปก่อนดีกว่าเนาะ เมื่อกี้เราได้พวกกิฟที่เป็นแบบว่ามุกๆมาแล้วใช่ไหม แล้วก็จะมีกิฟอันนี้นะคะ นี่ที่เป็นแบบเพชรๆแบบนี้เห็นไหม เป็นแผงๆแบบนี้ อันนี้คู่ละ 40 บาทนะคะ ก็ซื้อมา 3 คู่ก็ 120 บาท วิธีก็แบบว่าติดแบบเรียงๆกัน เดี๋ยวลองติดให้ดูนะ คืองานที่แบบว่าคู่ละ 40 อะไรเงี้ย พวกเพชรมันก็จะแบบว่าคนละเกรดกับพวกแบบว่าคู่ละ 150 คู่ละ 200 อะไรอย่างงี้นะคะ ติดเป็นแบบว่าเรียงๆกันไปนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะเว้นห่างแค่ไหน เดี๋ยวลองติดดูก่อนนะ อันนี้แบบ3ตัว เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน จะติดแบบว่าข้างเดียวเก๋ๆ หรือว่าสองข้างเท่าๆกันก็น่ารักดี แบบนี้นะคะ ก็นี่เฮ้ย อันนี้น่ารักดีว่ะ อันนี้แค่คู่ละ 40 บาทเองอะ คือแบบว่าก็ไม่ต้องเอางาน Swarovski งานเพชรดีๆก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้แบบเพชรแบบว่าเกรดถูกๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็น่ารักดีนะ ได้ป่ะ ได้อยู่ อุ้ยน่ารักจังเลย น่ารักใช่ไหมคะ น่ารักใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะอันนี้น่าจะมีขายแบบตามสำเพ็งอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ได้มาจาก Union Mall นะคะก็น่ารักกลุ่มกริม กลุ่มกริมคืออะไรพักจากกิฟมาดูตุ้มหูกันบ้างนะคะอันนี้ตุ้มหูคู่ละ25 บาทก็แบบนี้นะคะเก๋ๆไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบว่าสีเงินเงินมันรู้สึกว่ามันแต่งตัวกับ match กับเสื้อผ้าที่เรามีอยู่ง่ายนะคะถ้าเกิดสีทองบางทีก็แต่งตัวไม่ถูกเหมือนกันนะคะก็ชอบสีเงินแบบนี้เนาะแล้วก็ match กับพวกแบบเพชรๆอะไรเงี้ยสวยดีนะคะ25 บาทเก๋ๆแล้วก็มีตุ้มหูอีกคู่หนึ่งก็25 บาทเหมือนกันนี่นะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะแบบแนวแบบลายหินอ่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวใส่ให้ดูเอาไว้ใส่ขำๆอ่ะคือจริงๆก็เอาไว้แค่ใส่แบบถ่ายรูปใส่ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยเพราะชีวิตจริงแม่ไม่ค่อยใส่เครื่องประดับออกไปข้างนอกนะนอกจากว่าไปงานจริงๆเพราะเป็นคนแบบว่าขี้เกียจแต่งตัว ดูดิเฮ้ย25 บาทก็สวยได้ อย่างว่าแหละเนาะมันขึ้นอยู่กับไม้แขวนด้วยแหละ มองบนแป๊บ <laughs> จริงๆแล้วก็แบบ25 บาท20 บาทก็สวยได้นะทุกคนเวลาแบบไปงานไม่ต้องไปซื้อของแพงนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครแบบมีตังค่อยไปซื้อของแพงก็ได้เนี่ย25 บาทมันก็สวยเก๋ได้เหมือนกันนะคะอ่ะคู่ต่อไปตุ้มหูจากร้านนี้มีแค่2คู่นอกนั้นก็จะแบบว่า <laughs> เป็นกิฟต์อะไรแบบนี้อันนี้ซื้อเอามากะว่าซื้อมาฝากหลานด้วยนะคะมีรูปดาวกับรูปหัวใจนะอันนี้แผงละ30 บาทเดี๋ยวลองติดให้ดู แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเพชรเหมือนกันเป็นแบบว่ารูปหัวใจ แบบนี้อันนี้ก็ตัวแล้วแบบว่า30 40อ่ะก็ติดเหมือนกันคือ แบบอย่างเงี้ย มันก็จะ น่ารักน่ารัก ไม่ติดให้ดูแล้วกันเนาะขี้เกียจแกะผมแบบนี้นะคะคือเห็นงานใน IG แล้วแบบบางร้านคือแบบว่าหลายร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแบบไม่ได้ ขนาดนั้นนะเอามาติดแบบเล่นๆอะไรเงี้ยแค่ราคา30-40ก็พอแหละแล้วก็ไปเจออีกร้านหนึ่งเป็น หัวใจคู่นะคะ แบบนี้อันนี้งานจะดีขึ้นมาหน่อยก็คือจะแบบน้ำหนักหนักกว่าแล้วก็เพชรจะสวยกว่านะคะอันนี้ก็100 บาท ติดออกมาแล้วก็จะเป็นหัวใจคู่ แบบนี้วิอันนี้น่ารักมากเลยอะเป็นหัวใจคู่แบบนี้นะคะมาถึงอีกร้านหนึ่งดีกว่าร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่าคือร้านแรกเป็นร้านที่เหมือนแบบว่าเขามาออกบูธที่ชั้นล่างของ Union Mall ใช่ป่ะมันก็น่าจะเป็นร้านที่แบบว่าเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะส่วนร้านที่2เนี่ยเป็นร้านที่อยู่ที่ชั้น2ชื่อร้านโอลีโอลีเฮ้ยไม่ใช่โอเล่โอเล่พี่เขาชื่อพี่โอนะคะน่ารักมากพี่เขาเป็นแบบว่ากระเทย ที่เป็นตุ๊ด <laughs> แต่แบบเขาน่ารักมากเขาแนะนำดีมากคือแบบเฮ้ยน้องจะใส่ชุดแบบไหนเป็นงานอะไรอะไรเงี้ยลุคกับน้องเหมาะกับแบบว่าสีเงินสีทองอะไรเงี้ยเขาแนะนำดีมาก friendly มากๆนะคะเดี๋ยวเมย์ขึ้นอินสตาแกรมของร้านพี่เขาเอาไว้ให้นะคะร้านเขาอยู่ตรงแบบว่าเข้าจาก เข้า Union Mall ฝั่งที่เชื่อมกับเซ็นทรัลลาดพร้าวมาใช่ปะชั้น 2 เป็นร้านที่อยู่มุมตรง ขอบราวบันไดเลื่อนนะคะ เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าของแน่นมาก แล้วก็เป็นของที่แบบว่าตามเทรนด์เลย คือแบบว่าดิวอริสราเบลล่าติดอะไรยังไงเงี้ย พี่เขามีหมดเลยนะคะ ใครที่แบบว่าตาม IG ดาราเราอยากได้เครื่องประดับที่เหมือนดาราเงี้ยไปดูที่ร้านพี่เขาได้ชิ้นแล้วก็ประมาณแบบว่า 190 290 150 อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะ เดี๋ยวไม่แกะให้ดูทีละอย่างนะคะ มาดูที่อันแรกกันก่อน อันนี้จะเป็นแบบว่างานสีทองนะคะ 5 ชิ้น อันนี้150 บาท ก็น่ารักดี เอาไว้ติดเรียงกันแบบนี้ ติดเรียงกันเป็นแผงเลยนะคะ แล้วก็ได้ตุ้มหูมา 2 คู่นะคะ เป็นรูปหัวใจกับรูปดาว เดี๋ยวใส่ให้ดู อันนี้คู่ละ 290 บาท น่ารัก นี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ 290 บาท พี่เขาก็ลดให้นิดๆหน่อยๆ วันนี้ซื้อหมดไปแบบเกือบ 2,000 อะ ซื้อบ้าอะไรไม่รู้อะ คือแบบ อุ๊ย ทุกคนมันน่ารักมากเลยอะ ดูเข้ากับเจ้นะ แต่งอย่างนี้ก็ได้อยู่นะ แบบว่ามีความแบบมุ้งมิงด้วยกิฟต์แต่ว่าก็ไม่ได้หวานมาก มีความเปรี้ยวๆอยู่นะคะ ใส่กับชุดอะไรอย่างเงี้ย ออกงานสีเงินสีเพชรอะไรเงี้ย เป็นอะไรที่แบบว่าใส่ง่ายนะคะ จริงๆ ไอ้ตุ้มหูรูปดาวเนี้ยกะซื้อมาคู่กันกับอันนี้นะ เดี๋ยวให้ดู เป็นกิ๊บติดผม อันนี้ตัวละ150 บาท เป็นแบบว่าดาวกระจายแบบเนี้ย อันนี้คือแบบที่เจนนี่เขาติดงานแต่งงานเขาที่แบบติดเยอะๆเต็มหัว เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ มีความแบบเจนนี่เบาๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะติดเยอะแบบนั้นก็จะอลังการเกินไป ก็เลยซื้อมาแค่2ตัวนะคะ เอาไว้ติดแบบ2ข้าง ลองติดดีกว่า นี่ หุยน่ารักอ่ะ ชอบมากเลย ตัวละ150 บาทเองอะ แล้วก็งานดีนะ เห็นใน IG บางร้าน ขายตัวละแบบ290 ไม่ไหวเด้อ แพงเกิน นี่ ติดข้างเดียวอะไรเงี้ย หรือว่าจะติด2ข้างได้นะ วันหลังไปซื้อเพิ่มอีก2ตัวฝั่งนี้ดีกว่า มันเยอะๆ แล้วมันดูแบบฟุ้งฟิ้งดีนะคะ ดูเวอร์ดีนะ <laughs> ใครชอบอะไรแบบว่า glam ดูเวอร์เวอร์นะคะ จัดไปร้านพี่โอนะคะ จบจากเซตดาวไปนะคะระยิบระยับ เดี๋ยวเรามาลองเซตหัวใจกันบ้างนะคะ ตุ้มหูรูปหัวใจอันนี้ก็290 บาทนะคะ อันนี้ซื้อแบบว่าอีกร้านหนึ่งแยกมาซื้อมาแค่ตัวเดียวนะคะ แต่ว่าร้านพี่โอก็มีเหมือนกัน ซื้อมาก่อนก็เลยแบบว่าไม่ได้ซื้อซ้ำ ตัวเนี้ยคือแบบว่าอาจจะต้องยีผมก่อนนะ เพราะว่า <laughs> มันแบบไม่ค่อยอยู่กับผมไม่บาง เห็นป่ะมันไหล ส่วนอันนี้เป็นงานที่ตัวแล้วแบบว่า 30-40 อีกร้านแรกนะคะ นี่นะคะ อันนี้ค่อยแบบว่าน่ารักหน่อยติด2อันนะคะ แบบนี้ สองข้างก็ได้ ไม่ควรจะหลากหลายขนาดนี้นะจ๊ะ ทีนี้ก็มีสร้อยด้วยนะคะ มี2อันได้มา2อัน เป็นสร้อยที่แบบว่าเข้าเซตกันนะคะ สร้อยก็แบบว่า290 บาท เดี๋ยวแกะให้ดูนะ อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ ให้ดู ต้องจัดให้มันตรงๆนิดนึง นี่ยาวลงมาถึงตรงนี้เลย เหมาะกับแบบว่าใส่เสื้อคอวีหรือว่าเสื้อเชิ้ตที่มันแบบเปิดมาอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้อาจจะแบบว่า ไม่เข้าเท่าไหร่ สีทองเป็นแบบว่าน่ารักน่ารัก 290 บาท มันเป็นเซตมาด้วยกันนะคะ มันแยกกันไม่ได้ อันนี้นะคะ เป็นรูปแบบว่าหอยแบบนี้นะคะ ใส่ไปทะเลเก๋ๆ น่ารักน่ารักนะ สีเงินแมทช์กับชุดง่ายดีค่ะ กับชุดขาวอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ นี่ก็เป็น accessory นะคะ ทั้งหมดที่แบบว่าได้มาในวันนี้ จุดๆนี้ก็คือจะดูเยอะไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามีทั้งหัวใจเอ่ย เพชรเอ่ย หัวใจอีกอันนึง แล้วก็หอยนะ <laughs> ต้องเลือกสักอย่างนะคะ จะใส่เยอะขนาดนี้ไม่ได้เลยจ้ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับเครื่องประดับต่างหูกิ๊บสร้อยที่ช้อปปิ้งมาวันนี้ก็เอามาเห่อให้ดูกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะคะ ก็ไปซื้อตามกันได้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบเนาะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเมย์นะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็สามารถติดตามเมย์ได้ในช่องทางอื่นๆ ตามนี้เลยค่ะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรแบบนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย